แนวดีๆรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองสุขสุขคนทั้ง FC และนะคะเจ้าบ้านเนาะ อันก็อยากออกชื่อดอกค่ะแต่ว่ามาด้วยใจรักก็อยากออกกล้องเลยเด้อค่ะแต่ว่า ตอนนี้ก็เอาเด้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าแตนอยู่ไสนอ ป้าแตนจ้า
น้ำมนต์มาอยู่ข้างพ่อไปลูก
เหรอ ไปหากันบ่ได้ผู้หนึ่งไม่ร้อยผู้หนึ่งไม่สายจ้ะ ลุงอยู่นั่นล่ะจ้าจินตลาสิอยู่นี่ ไปหาลุงบ่ได้ดอกจ้า อ่ะ อันลุงร้องขึ้นวัดใดจินตลาสิเศร้าร้องเด้อจ้าเด้อลุงต้องบอกจินตลาเด้อค่ะ
มันจะอยู่ใกล้กันนะครับเพราะฉะนั้น ต้องอยู่ใกล้กันจินตลา
ให้ลูกมายืนเดี๋ยวพี่ก็ได้ให้ลูกสาวลองแทนมาเนี่ย ค่ะลูกสาวลองแทนแม่
สวดๆจักบาทนะครับ